การสร้างวาทกรรมของรัฐว่าอีสานเนี่ยมีความแห้งแล้งที่นักการเมืองย้ำตลอดเวลาใช่ไหมแล้งแล้งจนชาวบ้านรู้สึกมันแล้งจริงๆแต่ทางเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้งมันคือฤดูเพราะฉะนั้นไอ้การสร้างวาทกรรมแบบนี้มันเป็นการตอกย้ำสำนึกของชาวบ้านทำรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันต้องการน้ำมันคือข้ออ้าง คือหลายอย่างเราก็เห็นนะว่าเขาเรียกข้ออ้างในการพัฒนาใช่ไหมข้ออ้างตอนนั้นเพื่อสร้างความชอบธรรมเช่นจะสร้างเขื่อนปากชม กั้นแม่น้ำโขงเนี่ยข้ออ้างคือการดันน้ำให้สูงขึ้นแล้วผันน้ำเข้ามาในแม่น้ำเลยแล้วเอาน้ำไปเติมที่เขื่อนอุบลรัตน์แต่ถามว่าการจัดการน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เนี่ยใช่ไหมใครเป็นคนอนุญาตให้ใช้ก็หนึ่งคณะกรรมการน้ำอันนี้คือสิ่งสำคัญก็คือนี่คือข้ออ้างแต่ท้ายสุดเวลาคุณจะสร้างเขื่อนคุณอ้างชาวบ้านจะได้ประโยชน์ แต่ชาวบ้านจะให้ประโยชน์คือต้องซื้อน้ำใช่ไหมจากการที่เขาสูบน้ำมาซื้อน้ำคือต้นทุนอีกแล้วการสร้างวาทกรรมของรัฐ ว่าอีสานเนี่ยมีความแห้งแล้ง ที่นักการเมืองย้ำตลอดเวลาใช่ไหมแล้งแล้งจนชาวบ้านรู้สึกมันแล้งจริงๆแต่ทางเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้งมันคือฤดู ฝนคือฝนตก ฤดูช่วงเดือนเมษาใช่ไหมมีนากุมภามีนาก็คือฤดูแล้งก็คือแล้งฤดูหนาวคือฤดูหนาวเพราะฉะนั้นไอ้การสร้างวาทกรรมแบบนี้มันเป็นการตอกย้ำสำนึกของชาวบ้านทำรู้สึกว่าเฮ้ย ฉันต้องการน้ำอันที่สามคือการปลูกพืช ที่เป็นการส่งเสริมการลงทุนของรัฐนะเช่นการปลูกอ้อยแปลงใหญ่พอการปลูกแปลงใหญ่ปุ๊บต้องการน้ำแล้วการปลูกพืชข้าว ชนิดเดียวที่ไม่ได้มีความหลากหลายทางชีวภาพของพันธุ์ข้าวเนี่ยก็ต้องการน้ำไปหล่อเลี้ยงเรื่องข้าวต้องใช้น้ำแบบนี้อีกแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ 3-4 ส่วนเนี่ยผมคิดเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น รถมีน้ำหนึ่งแก้วใครจะกินก่อน ใช่ไหมอันนี้คือกินแล้วใครเป็นคนแบ่งกติกาว่าการกินน้ำกันนี้ใครเป็นคนกินก่อนแต่ท้ายสุดคือรัฐเป็นคนทุบไงต้มเช่นยกตัวอย่าง ภาคตะวันออกแถวระยองชลบุรีเวลามีวิกฤตน้ำเนี่ยในอ่างเก็บน้ำต่างๆเราจะเห็นว่ารัฐมีคำสั่งใช่ไหมมีประกาศให้น้ำไปกับอุตสาหกรรมก่อนที่จะมาเกษตรกรรมด้วยซ้ำไปเราจะเห็นมีการประกาศของรัฐบาลตลอดเวลา ถ้าแล้งที่เขาอ้างว่าแล้งไม่มีน้ำในเขื่อนให้ชาวบ้านหยุดทำนาก่อนภาคกลางนะ ให้ปล่อยน้ำให้มาในเมืองก่อนการอุปโภคบริโภคก่อนเกษตรกรรมใช่ไหมอันนี้คือข้อที่มันเกิดขึ้น
การมีโครงการโขงชีมูลเนี่ยมันอธิบายในวัตถุประสงค์มันไปตอบโจทย์เรื่อง ภาคการเกษตรเนี่ยการเฮ็ดนาแต่ถามว่าพี่น้องเข้าถึงสิ่งเหล่านี้บ่ ที่ผ่านมานี่คือเข้าบ่ถึงเนาะคันเกิดว่าเข้าถึงก็คือผ่านสถานีสูบน้ำ คันถามว่าผ่านสถานีสูบน้ำปุ๊บนี่ถามว่าพี่น้องได้ใช้น้ำฟรีบ่บ่ได้ใช้น้ำฟรีนะพี่น้องต้องเสียเป็นรายชั่วโมงแม่นบ่ฮะมันเฮ็ดให้เฮาได้ฉุกคิดว่าการตั้งข้อสันนิษฐานว่า นโยบายเหล่านี้เนี่ยการพัฒนาเหล่านี้เนี่ยภาคอีสานเองเนี่ยมันเป็นอีกภาคหนึ่งที่ณปัจจุบันเองมันมี กระบวนการของโรงงานอุตสาหกรรมที่จะเกิดขึ้น อย่างหลาย แล้วก็โรงงานอุตสาหกรรมนี่เกิดขึ้นนี่คืออยู่ใกล้แหล่งน้ำกันทั้งนั้น อย่างเช่น โรงงานน้ำตาลโรงไฟฟ้าชีวมวล ซึ่งโรงงานอุตสาหกรรมเหล่านี้จะต้องใช้น้ำในการเข้าสู่กระบวนการการผลิตฉะนั้นคือมันมีคำถามต่อไปอีกว่า คันเกิดว่า น้ำมันถูกผันไปจริง พี่น้องเกษตรกรสิได้ใช้น้ำสิเข้าถึงน้ำที่ผันไปเนี่ยจริงบ่ หรือมันไปเอื้อให้กับอุตสาหกรรมที่มือยาวกว่าเกษตรกรและเข้าถึงมากกว่า